พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างจะชวนทุกๆคนมาทำสบู่ล้างหน้าเอาไว้ใช้กันนะคะ เริ่มจากไปเก็บสมุนไพรที่เราจะนำมาทำสบู่กันก่อนค่ะ สมุนไพรชนิดแรกเราใช้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ เลือกตัดว่านหางจระเข้ที่มีกาบใหญ่ๆแบบนี้ โดยการตัดว่านหางจระเข้เราจะเริ่มตัดตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปนะคะ ได้ว่านหางจระเข้มาแล้วเราไปหาสมุนไพรชนิดต่อไปกันต่อเลยค่ะ จริงๆแล้วในสวนบ้านพรผู้สร้างมีสมุนไพรต่างๆอยู่มากมายเต็มไปหมด แต่วันนี้สมุนไพรตัวหลักที่เราจะใช้กับสบู่นั่นก็คือฟักข้าวค่ะ เลือกตัดฟักข้าวที่แก่จัดจนเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ได้มาแล้วก็ใส่ตะกร้า เตรียมเอาไปทำสบู่กันเลยค่ะ ก่อนจะนำไปทำอย่าลืมนำมาล้างให้สะอาดด้วยนะคะ โดยเริ่มจากการล้างเปลือกด้านนอกของสมุนไพรต่างๆที่เรานำมาก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกเข้าบ้าน เอาไปทำสบู่กันเลยค่ะ เมื่อกลับเข้ามาถึงภายในบ้าน เราก็จะนำว่านหางจระเข้มาหั่นและปอกเปลือกค่ะ ค่อยๆปอกเอาเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ เริ่มจากปาดด้านข้างออก จากนั้นก็ค่อยๆเลาะเปลือกทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ การใช้ว่านหางจระเข้เราจะต้องเอาเปลือกและยางของว่านหางจระเข้ออกให้หมดนะคะ เพราะยางของเขามีฤทธิ์ที่ทำให้เกิดการระคายเคือง ดังนั้นเวลาที่เราจะนำว่านหางจระเข้มาใช้ ก็จะต้องตรวจสอบให้ดีค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกจนหมดแล้ว เราก็จะนำมาล้างทำความสะอาด เอาในส่วนของยางออกให้หมดเกลี้ยงค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ว่านหางจระเข้ที่มีลักษณะเป็นเจลใสๆแบบนี้นะคะ นำไปใส่ในเครื่องปั่น แล้วปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากปั่นจนได้ที่ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอามากรองด้วยกระชอนตาทีๆค่ะ เพราะเราจะใช้แต่ส่วนของน้ำค่ะ หลังจากที่เรากรองเรียบร้อยแล้วก็จะได้น้ำว่านหางจระเข้แบบนี้เลยนะคะ ว่านหางจระเข้มีสรรพคุณในการกักเก็บความชุ่มชื้นและรักษารอยแผลและรอยดำต่างๆ รวมไปถึงปลอบประโลมผิวที่ถูกเผาจากแสงแดดด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการทำฟักข้าวนะคะ นำฟักข้าวมาหั่นออกแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำในส่วนของเนื้อสีแดงๆที่เห็นอยู่นี้มาใช้ค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ หาอุปกรณ์มาตักออก จากนั้นเราก็จะเอาไปยีค่ะ หลังจากที่เราตักในส่วนของเนื้อสีแดงๆขึ้นมาแล้ว เราก็จะทำการยีเพื่อแยกเนื้อกับเมล็ดออกจากกันนะคะ หลังจากยีไปได้สักพัก เนื้อของฟักข้าวก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมากรองนะคะ เพราะเราจะใช้แต่ส่วนของเนื้อเท่านั้นค่ะ ค่อยๆกรองไปเรื่อยๆ จนเนื้อฟักข้าวออกมาหมดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะบีบเอาในส่วนของเมล็ดแยกออกมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆยีเพื่อให้เนื้อของฟักข้าวหล่นลงไปในถ้วยนะคะ เมื่อวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำสบู่กันเลยค่ะ เริ่มจากการชั่งฟักข้าวนะคะ ใช้เนื้อฟักข้าวที่เรายีมาประมาณหนึ่งแก้วแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตวงในส่วนของว่านหางจระเข้ค่ะ ค่อยๆตวงน้ำว่านหางจระเข้ลงไปในแก้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปตั้งพักไว้คู่กันค่ะ วัตถุดิบชนิดต่อไปนั่นก็คือน้ำผึ้งนะคะ เป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างสำคัญเลยล่ะค่ะ และอีกอย่างนั่นก็คือวิตามินนะคะ เราใส่ลงไปเพื่อเพิ่มวิตามินให้กับสบู่ของเราค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเบสสบู่สำหรับล้างหน้ามาละลายนะคะ เบสสบู่สำหรับล้างหน้าก็จะมีลักษณะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ หลังจากชั่งเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาตุ๋นค่ะ ตุ๋นด้วยไฟกลางนะคะ รอให้น้ำร้อนดีแล้วค่อยๆตุ๋นจนกว่าสบู่ของเราจะละลายหมดค่ะ เมื่อเบสสบู่ละลายเรียบร้อยดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาเทใส่ถ้วยตวง เพื่อเตรียมเอาไปกรอกในพิมพ์ค่ะ ใส่เบสสบู่ลงไปจนหมดแล้ว เราก็จะใส่เนื้อฟักข้าวลงไปนะคะ ใส่เนื้อฟักข้าวลงไปจนหมด แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับฟักข้าวมีวิตามินซีที่สูงมากๆ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและเนียนนุ่มนะคะ นำมาล้างหน้าก็จะได้ผิวหน้าที่นุ่มและใสมากๆเลยล่ะค่ะ คนฟักข้าวเข้ากับสบู่ดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ว่านหางจระเข้แล้วคนให้เข้ากันเช่นเดิมค่ะ ว่านหางจระเข้จะช่วยให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ บวกกับน้ำผึ้งก็ยิ่งชุ่มชื้นและเป็นอาหารให้กับผิวด้วยนะคะ สุดท้ายก็สามารถใส่วิตามินตัวที่ชอบได้นะคะ และหลังจากที่คนส่วนผสมทั้งหมดจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือการกรอกลงไปในพิมพ์ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพิมพ์กลมนะคะ สบู่ที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นกลมๆ น่าใช้มากๆเลยล่ะค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างเรายังมีสบู่อีกหลายสูตรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเจ้าสาว ที่เอาไว้บำรุงผิวหน้า สูตรใบบัวบกสำหรับผิวแพ้ง่าย สูตรชาโคสำหรับผิวมัน สูตรฟักข้าวเพื่อให้ผิวกระจ่างใส และนอกจากสบู่ล้างหน้าที่บ้านพรผู้สร้าง เราก็ยังทำสบู่สำหรับผิวกาย ยาสระผมและผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างน้ำยาล้างจานและน้ำยาถูพื้นเอาไว้ใช้เองด้วยนะคะ ซึ่งทุกๆสูตรของบ้านพรผู้สร้าง เราใช้สมุนไพรแท้ที่ปลูกเองแบบออร์แกนิกไร้สารนำมาทำด้วยค่ะ สุดท้ายเราจะฉีดแอลกอฮอล์เพื่อไล่ฟองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้ก็สามารถตั้งพักเอาไว้ เพื่อรอให้สบู่ของเราเย็นตัวลง แล้วมาแกะกันค่ะ และนี่ก็คือสบู่ฟักข้าวที่เราทำกันในวันนี้นะคะ สีสวยแถมยังหอม น่าใช้มากๆเลยล่ะค่ะ เวลาที่เราจะเก็บสบู่ เราก็จะใช้ถุงที่เป็นถุงซีลแบบนี้นะคะ ใส่สบู่ลงไปภายในถุง จากนั้นก็นำไปซีล เพื่อปิดไม่ให้อากาศเข้าค่ะ สบู่จะได้อยู่ได้นานๆนะคะ สำหรับสบู่ต่างๆที่บ้านพรผู้สร้างทำ นอกจากเราจะทำใช้เองแล้ว ยังมีจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจ ภายในตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้าง เฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ ซึ่งตลาดบ้านพรผู้สร้างที่ว่านี้ได้รวบรวม ผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาหาร และผัก ภายในบ้านพรผู้สร้าง มาจัดจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจ เป็นตลาดที่เหมาะกับสายรักสุขภาพ ชอบธรรมชาติ และวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองแวะมาเยี่ยมชมบ้านพรผู้สร้างของเรานะคะ ทางบ้านพรผู้สร้างยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านที่มาเยี่ยมเยือนเลยค่ะ หลังจากที่เราแพ็คสบู่จนเรียบร้อยดีแบบนี้แล้ว สบู่ของเราก็จะอยู่ได้นานมากๆเลยนะคะ แต่เนื่องจากที่บ้านพรผู้สร้างเราอยู่ด้วยกันหลายคน ทำให้สบู่ที่เราทำมาหมดไวมากๆ สบู่ต่างๆที่เรานำมาจำหน่ายจึงเป็นสบู่ที่ทำใหม่ๆ สามารถคงคุณภาพและสรรพคุณของวัตถุดิบได้เป็นอย่างดี ถ้าชอบก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมและลองเอากลับไปใช้กันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปการทำสบู่ฟักข้าวของบ้านพรผู้สร้างในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ